ทาร์ดิเกรด สิ่งมีชีวิตอมตะตัวจิ๋ว มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ทนทานที่สุดในโลก ทนได้ทั้งรังสีในสภาวะที่ปราศจากออกซิเจนแรงดันสูง และแห้งแล้ง แม้แต่อยู่ในอวกาศก็ไม่ตาย นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าหมีน้ำ จิงโจ้ตั้งครรภ์ได้สองตัวพร้อมกัน ตัวเมียสามารถตั้งครรภ์ลูกใหม่ได้ขณะที่ยังมีลูกอีกตัวในถุงหน้าท้อง และสามารถหยุดการตั้งครรภ์ไว้ชั่วคราว หากยังไม่พร้อมหรือเกิดภาวะฉุกเฉิน จนกว่าจะพร้อมตั้งครรภ์อีกครั้ง เรียกว่า embryonic diapause จิ้งหรีดร้องด้วยปีกไม่ใช่ปาก จิ้งหรีดมีปีกคู่หน้ามันถูปีกเข้าด้วยกันเพื่อสร้างเสียง ปีกด้านหนึ่งจะมีขอบแข็งเป็นเหมือนฟันเลื่อย และอีกด้านมีปุ่มแข็งๆ เวลามันรูดปีกเข้าหากันจะเกิดเสียงจี๊ดจี๊ดตัวผู้ร้องเพื่อดึงดูดตัวเมียและแสดงอาณาเขต ปลาหมึกสามารถเรียนรู้จากการดู มีการทดลองที่แสดงว่าปลาหมึกสามารถดูปลาหมึกตัวอื่นแก้ปริศนาและเรียนรู้ทำตามได้เลย แสดงถึงสติปัญญาระดับสูงคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กบลูกดิ่ง gliding frog บินได้ระยะไกล กบต้นไม้บางชนิดในเอเชีย สามารถกางนิ้วเป็นแผ่นบางๆ แล้วร่อนไปตามอากาศ จากต้นไม้หนึ่งสู่อีกต้นหนึ่งได้ไกลถึง 20 เมตร เพื่อหลบหนีศัตรูหรือย้ายจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งโดยไม่ต้องลงพื้น ผึ้งจำหน้าคนได้ นักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองโดยให้ผึ้งดูภาพใบหน้าคนต่างๆ แล้วฝึกให้พวกมันจดจำว่าใบหน้าไหน มีรางวัลเป็นน้ำหวานและใบหน้าไหนไม่มี ผลคือผึ้งสามารถแยกแยะและจดจำใบหน้าได้ถูกต้อง แม้จะผ่านไปหลายชั่วโมงผึ้งก็ไม่ลืม และผึ้งยังนับจำนวนได้ พอๆกับเด็กอนุบาล มีการเต้นสื่อสารแบบ waggle dance เพื่อบอกตำแหน่งของอาหาร จำกลิ่นเสียงและเส้นทางได้แม่นยำมาก นากทะเลใช้เครื่องมือ มันจะเก็บก้อนหินโปรดไว้กระเป๋าหนังเล็กๆใต้แขนหน้า เวลากินอาหารอย่างหอยหรือเม่นทะเลซึ่งเปลือกแข็งมาก นากจะวางก้อนหินบนท้องของตัวเองเหมือนโต๊ะเล็กๆแล้วทุบหอยกับหินเพื่อให้เปลือกแตก หรือบางครั้งใช้หินทุบหอยใต้น้ำบนพื้นทะเลด้วย ถือเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่รู้จักใช้เครื่องมืออย่างแท้จริง ช้างปลอบใจกัน ช้างสามารถปลอบเพื่อนช้างที่มีความเครียดได้ โดยใช้งวงแตะเบาๆส่งเสียงเบาหรือยืนเคียงข้าง เป็นหนึ่งในหลักฐานที่แสดงว่าช้างมีความรู้สึกและความเข้าอกเข้าใจสูงมากคล้ายกับมนุษย์และลิงใหญ่บางชนิด ช้างไว้อาลัยให้เพื่อนที่ตายโดยจะมาเยี่ยมศพดมสัมผัสหรือยืนล้อมรอบนิ่งๆ นกกระแตแต้แวดหรือนกต้อยตีหวิดจะทำทีเดินลากปีกเหมือนบาดเจ็บเพื่อล่อผู้ล่าออกห่างจากรังของมัน เมื่อศัตรูตามไปจนไกลจากรังแล้วมันก็หายดีและบินหนีอย่างไว หรือบางครั้งก็หลอกให้คนหลงเชื่อว่าบาดเจ็บจะได้อาหารฟรีๆจากมนุษย์ผู้ใจดี งูบางชนิดบินได้ งูต้นไม้บางชนิด เช่นงู Flying Snake ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถร่อนจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นหนึ่งเป็นระยะทางไกลถึง 10-20 เมตร หรือมากกว่า มันแผ่ซี่โครงให้ลำตัวแบนเหมือนปีกแล้วส่ายตัวกลางอากาศเพื่อควบคุมทิศทาง เพื่อหนีศัตรูหรือย้ายจากต้นหนึ่งไปอีกต้น โดยไม่ลงพื้นและช่วยล่าเหยื่ออย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นหมีขั้วโลกมีผิวหนังสีดำ แม้ขนของมันจะสีขาว เพื่อพรางตัว แต่จริง ๆ แล้วผิวหนังใต้ขนเป็นสีดำ เพื่อดูดซับความร้อนจากแสงแดดได้ดีในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็น สุนัขจำกลิ่นได้มากกว่า 100,000 เท่าของมนุษย์ จมูกของสุนัขมีเซลล์รับกลิ่นมากถึง 300 ล้านเซลล์ เทียบกับมนุษย์แค่ 5 ล้าน ใช้ดมกลิ่นหาโรคเช่นมะเร็งเบาหวาน หรือแม้แต่ไวรัสบางชนิดได้ สุนัขบางตัวจำกลิ่นคนจากเสื้อผ้าเก่าได้แม้ผ่านไปหลายปี แมวจดจำชื่อของตัวเองและของคนในบ้านได้ แม้จะทำเป็นไม่สนใจแมวจำชื่อของมันเองได้ งานวิจัยจากญี่ปุ่น Seto et al. 2019 พบว่าเมื่อเจ้าของเรียกชื่อแมวมันจะแสดงปฏิกิริยาตอบสนอง เช่นหันหน้ากระดิกหูลืมตาหรือเดินเข้ามา แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงอื่นรบกวน ซึ่งแสดงว่าแมวไม่ได้ตอบสนองแค่เสียงคนเรียกเท่านั้น แต่มันแยกแยะเสียงที่เป็นชื่อของตัวเองได้จริง ๆ มีงานวิจัยเพิ่มเติมในปี 2022 พบว่าแมวที่อาศัยอยู่ในบ้านกับคนหลายคนหรือสัตว์เลี้ยงหลายตัว สามารถจับคู่ใบหน้ากับชื่อได้ถูกต้องในหลายกรณี เมื่อได้ยินชื่อคนแล้วเห็นหน้าคนไม่ตรงกับชื่อ แมวบางตัวจะแสดงท่าทางงงหรือสับสน นกแก้วเข้าใจบริบทคำพูดไม่ใช่แค่พูดตาม นกแก้วเช่นสายพันธุ์แอฟริกันเกรย์มี IQ เท่ากับเด็กอายุ 5 ขวบ มันไม่เพียงแค่เลียนเสียง แต่เข้าใจความหมายเช่นเรียกชื่อของเล่นขออาหาร หรือตอบคำถามง่ายๆได้
เอา น่ากิน
Okay.
ครับ จุ๊บลูกจุ๊บจุ๊บ รักนะ จ้า เอา ตัวเองอะไรพูดมากอะ ขนาดกินยังพูดไม่หยุดเลยโอ้ย